หนูฝันร้าย
ฮะผีสัตว์
ก็ผีสัตว์ที่เขากินไปอ่ะพวกหมูไก่อะไรอย่างเงี้ยจะทอดหมูอีกแล้วเหรอแต่วันนี้หนูเพิ่งกินข้าวขาหมูมาเองนะ
แกกินขาฉันทำไม
ไม่เอาแล้วหนูไม่กินเนื้อสัตว์อีกแล้ว
ปีใหม่เป็นอะไรร้องดังไปถึงห้องแม่
หนูฝันร้าย
ใจเย็นๆนะลูกฝันว่าอะไรเหรอ
หนูฝันว่าหนูเป็นหมูแล้วก็ถูกจับไปเชือดอะแม่
โหลูกแม่ก็คิดว่าฝันอะไร
มันไม่ตลกนะแม่มันน่ากลัวจริงๆถูกเชือดไม่พอยังโดนเอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆอีก
เมื่อวานลูกคงกินหมูทอดที่แม่ทำให้เยอะไปน่ะสิกินเยอะจนฝันเลยเนี่ย โอ้ลูกไม่เป็นไรนะนอนต่อนะจ๊ะ
ค่ะแม่
ซื้ออะไรกินอ่ะปีใหม่
โรตีอ่ะน่ากินมากมีหน้าให้เลือกเยอะเลย
ชอบกินจังเลยนะของหวานๆเนี่ยแล้วก็บ่นว่าอ้วน
นี่ค่ะ อ่ะ เขามีความสามารถพิเศษนะกินได้ไม่อั้น
กินได้ไม่อั้นแต่ไขมันก็ไม่อั้นเหมือนกันนะ
อืมกินซะจะได้เงียบ
หืมอร่อยอ่ะ แล้วแบบนี้จะไปกินข้าวขาหมูไว้หรอ
ไหวสิบอกแล้วว่ากินได้ไม่อั้นไปรีบไปกินกัน เอาอีกไหม
พอแล้ว
โอเค แม่ หืมแม่จะทอดหมูอีกแล้วเหรอแต่วันนี้หนูเพิ่งกินข้าวขาหมูมาเองนะ นี่มากินยำเล็บมือนางกับหนูดีกว่าเจ้าเนี้ยแซ่บมากเลยนะ
แกกินขาฉันทำไม แกกินฉันทำไม
แม่
ปีใหม่เป็นอะไร ปีใหม่ ปีใหม่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูคงแค่มึนเฉยๆอะ
แม่ทำหมูทอดอ่ะกินไหม
ไม่เอาแล้วค่ะไม่กินหมู
เอ้าเป็นอะไรอ่ะ
เป็นไรปีใหม่ตกใจหมดเลย
ไอ้ไอ้ทำอะไรเนี่ย
โอ้ย ตื่นมาก็วีเลยนะเป็นอะไร
ไอ้นั่นแหละทำอะไรเนี่ย
เห็นแม่บอกช่วงนี้ฝันร้ายบ่อยเหรอ
เออแต่มันเหมือนจริงมากเลยนะเขาเห็นพวกผีสัตว์ด้วยอ่ะ
ฮะผีสัตว์
ก็ผีสัตว์ที่เขากินไปอ่ะพวกหมูไก่อะไรอย่างเงี้ย
ดูหนังมากไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็เปล่านะ
อ๋อแบบนี้เองสินะที่เลิกกินเนื้อสัตว์อ่ะ
ก็ใช่แหละแต่ไม่ได้อยากงดนะ
เอ้าเป็นอะไรอีกอะ
ในด้านการตลาดคุณต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับ ต้องเพิ่มยอดขายในเดือนหน้าให้มันเพิ่มขึ้น
ปีใหม่ไหวไหมหัวหน้ากำลังคุยงานอยู่นะ
โอเคไหว
คุณปีใหม่ครับ คุณปีใหม่
ค่ะค่ะ
ไอ้ เดี๋ยวคุณไปเอาเอกสารเพิ่มเติมให้ผมหน่อยนะ
ครับหัวหน้า
คุณปีใหม่ เข้าใจที่ผมพูดไหมเนี่ย
คะว่าไงนะคะหัวหน้า
เมื่อกี้ที่ผมถามอะได้ยินไหม
ขออีกทีได้ไหมคะปีใหม่ได้ยินไม่ชัด
ได้ ผมจะพูดอีกครั้งนะ
ค่ะ หัวหน้ากลายเป็นเป็ดไปแล้ว
ปีใหม่ ปีใหม่ ปีใหม่
อะไรเนี่ย อยู่ๆมาบอกว่าผมเป็นเป็ด ผมก็งง ปีใหม่เขาเป็นอะไรอ่ะไอ้
เป็ดเหรอครับ มื้อเที่ยงเราไปกินบะหมี่เป็ดมาครับ
แล้วเขาใส่อะไรไปหรือเปล่า ปีใหม่ถึงได้เป็นแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรแล้วปีใหม่ไออยู่นี่ ปีใหม่เป็นอะไรหรือเปล่าไม่สบายหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่วันนี้เขาเห็นหัวหน้าเป็นเป็ดจริงๆนะไอซ์ ไม่เอาไม่อยากกินหมู
เอาเป็นอะไรเนี่ยเห็นกินแต่ผัก
ที่เขาเห็นภาพหลอนมันต้องเกี่ยวกับที่เขากินเนื้อสัตว์แน่ๆเลยอ่ะ
เกี่ยวหรอ
จริงๆนะไอซ์เขาว่าเขาต้องเลิกกินเนื้อสัตว์แล้วแหละกินแล้วหลอน
ไม่เกี่ยวหรอกคิดมากไปหรือเปล่าไปดูอะไรมาเนี่ย
ไม่นะ
ไว้ว่ากันวันนี้เรามากินบุฟเฟ่นะไนท์ก็ตักมาเยอะด้วย และร้านเนี้ยถ้ากินไม่หมดเขาปรับนะ
แต่ว่า
กินเถอะเพราะเห็นไม่กินอะไรเลยก็เลยเป็นแบบนี้ปีใหม่กินน้อยมาหลายวันแล้วนะ เดี๋ยวไอ้ไปตักผักเพิ่มให้นะ เป็นอะไรปีใหม่ทำไมไม่กิน
เขาตัดสินใจแล้วเขาจะไม่กินเนื้อ เดี๋ยวเขากินผักให้เองไอ้กินหมูไปนะถ้ากินไม่หมดอ่ะเดี๋ยวเขาจ่ายค่าปรับให้ด้วย
เป็นไงบ้างปีใหม่ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเหรอลูก
มันรู้สึกเวียนหัวผะอืดผะอมตลอดเวลาเลยค่ะแม่ แล้วก็ชอบเห็นอะไรแปลกๆ
แม่ทำแกงจืดปลาหมึกยัดไส้หมูสับปีใหม่จะกินข้าวหน่อยไหมลูก
ไม่เอาอ่ะแม่หนูไม่กินหนูกลัว
ใจเย็นลูกปีใหม่กลัวอะไร
หนูไม่อยากเห็นปีศาจปลาหมึกที่มันใช้หนวดแหวกท้อง แล้วก็มีหัวหมูอยู่ในนั้น น่ากลัว
ใจเย็นลูกเป็นอะไร
ไม่เอาแล้ว หนูไม่กินเนื้อสัตว์อีกแล้ว หนูจะกินแต่ผัก
ไอ ช่วงนี้ไม่รู้ปีใหม่เป็นอะไรอ่ะหวาดระแวงไปหมดเลย
ที่ทำงานก็เป็นเหมือนกันครับ อยู่ๆก็ตกใจเสียงหาวเพื่อนร่วมงาน บอกว่าเหมือนเสียงวัวร้อง
ตอนนี้ก็กินแต่ผักกับนมไม่ยอมกินเนื้อสัตว์เลยแม่ละกลัวกลัว
ไอว่าเราพาปีใหม่ไปหาหมอดีไหมครับ
แม่ก็คิดอยู่
ปีใหม่
ออกไป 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 ฉันกลัว
ปีใหม่เป็นอะไร ไออยู่นี่แล้ว ปีใหม่ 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 ปีใหม่
แม่ ไอ
ปีใหม่กินนมก่อนนะ
สรุปหนูเป็นอะไรคะ หมอว่ายังไง
ผลตรวจออกมาแล้ว เดี๋ยวหมอเขาจะเข้ามาบอก อือหือ คงหิวสินะ
แล้วนี่ปีใหม่เป็นอะไรเนี่ย ขนาดกินผักยังเห็นผีเลย
เดี๋ยวรอหมอนะลูก
ใช่ค่ะ ฉันกินยาลดน้ำหนักยี่ห้อที่คุณหมอว่า
ยาลดน้ำหนักตัวนี้มีสารอันตราย ถ้าคนที่กินเข้าไปแล้วจะทำให้มีอาการหลอนแล้วก็กล่อมประสาท มันจะหลอกให้ร่างกายมีกลไกการทำงานที่ผิดเพี้ยน แล้วก็หลอกให้เรากินอาหารได้ไม่เยอะ เวลาเรารับอาหารเข้าไปจะทำให้เราผะอืดผะอม แล้วก็อยากจะอาเจียนออกมา
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย มันทำให้ฉันรู้สึกไม่อยากกินอะไร ทั้งที่ท้องรู้สึกหิวอยากกินทุกอย่าง แต่พอเห็นอาหารมันก็น่ากลัวไปหมด เห็นเป็นภาพน่ากลัวขึ้นมา
นั่นแหละครับ มันคือภาพหลอนจากการที่เรากินยาตัวนี้เข้าไป อันตรายนะครับ เลิกกินซะนะ
ค่ะ ฉันคงไม่กล้ากินแล้ว
อาจจะต้องปรึกษาหมอสายสุขภาพอีกทีนะ หมอก็ไม่รู้จะแนะนำอะไร หมอเองก็กินอร่อยทุกอย่างเหมือนกัน แต่หมอไม่ใช้ยานะ หมอกำลังออกกำลังกายอยู่
หมอช่วยแนะนำวิธีออกกำลังกายให้แฟนผมได้ไหมครับ
หมอจะวิ่งเป็นหลักอ่ะ ส่วนมากไม่วิ่งไปร้านขนมจีน ก็ร้านโรตีอ่ะ
กลับมากินได้ปกติแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลย
เมื่อกี้กินไปเยอะนะ ไม่กลัวอ้วนแล้วหรอ
ชดเชยที่อดไปหลายวันน่ะ แต่เดี๋ยวเขาจะไปออกกำลังกายแล้วนะ
ดีแล้วค่อยๆปรับ และอย่าใช้ทางลัดอีก
เฮ้ยไอ้ข้างนอกมีร้านไก่ย่างด้วยอ่ะน่ากินมากเลยไปกินกันไหม โอ๊ยตกใจหมด
ไอจะซื้อไปให้น้องอ่ะ
เล่นอะไรไม่เข้าเรื่องเลย
<laughs>